สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการปฐมนิเทศชุดวิชาการจัดการกลยุทธ์ การบริหารโรงพยาบาล ของชุดวิชา 58708 นะคะ วัตถุประสงค์ของชุดวิชานะคะก็เพื่อให้นักศึกษาสามารถที่จะประยุกต์หลักการและกระบวนการจัดการเชิงกลยุทธ์ในการบริหารโรงพยาบาลได้ วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ก็คือให้แสดงทักษะในการวิเคราะห์และการกำหนดกลยุทธ์ในการบริหารโรงพยาบาลได้ วัตถุประสงค์ของ ชุดวิชาข้อที่ 3 ก็คือเพื่อให้นักศึกษาได้เลือกใช้ความรู้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการกลยุทธ์ต่างๆที่เหมาะสมมาใช้ในการบริหารโรงพยาบาลได้นะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงรายละเอียดเนื้อหา คือเนื้อหาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 15 หน่วยนะคะ หน่วยแรกเนี่ยก็จะเป็น หน่วยที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการเชิงกลยุทธ์ ส่วนหน่วยที่ 2 ก็จะเป็นระดับของกลยุทธ์และการกำหนดจุดมุ่งหมายขององค์การนะคะ หน่วยที่ 3 จะพูดถึงกระบวนการจัดทำกลยุทธ์ ส่วนหน่วยที่ 4 จะเป็นหลักการและเทคนิค การวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์นะคะ ซึ่งอาจจะมีเทคนิค SWOT Analysis นะคะ หน่วยที่ 5 จะเป็นการกำหนดและเลือกกลยุทธ์ในระดับองค์กรในการบริหารโรงพยาบาล ส่วนหน่วยที่ 6 เป็นการบริหารเชิงกลยุทธ์ในระดับธุรกิจนะคะ หน่วยที่ 7 จะพูดถึงกลยุทธ์ของการจัดการด้านลูกค้า ส่วนหน่วยที่ 8 ก็จะพูดถึงกลยุทธ์ของการจัดการการเงินการคลังในการบริหารโรงพยาบาลนะคะ หน่วยที่ 9 ก็จะเป็นกลยุทธ์ด้านการดำเนินการภายใน หน่วยที่ 10 เป็นกลยุทธ์การสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ หน่วยที่ 11 จะเป็นการนำกลยุทธ์ไปสู่การปฏิบัติ หน่วยที่ 12 เป็นการควบคุมกำกับกลยุทธ์ หน่วยที่ 13 จะพูดถึงการบริหารการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็หน่วยที่ 14 เนี่ยเราก็จะมีการยก กรณีตัวอย่างของการจัดการเชิงกลยุทธ์ในการบริหารโรงพยาบาลมาให้นักศึกษาได้ศึกษากรณีตัวอย่าง ส่วนหน่วยที่ 15 จะเป็นการจัดการเชิงกลยุทธ์ ในโรงพยาบาลในประเทศและต่างประเทศเพื่อให้นักศึกษาได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า ในแง่การจัดการเชิงกลยุทธ์ของในต่างประเทศและต่างประเทศเป็นอย่างไรนะคะ สื่อที่ใช้ใน e-learning จะประกอบไปด้วย 10 หน่วยนะคะ เราจะคัดเลือกหน่วยที่ คิดว่ามีความยากนะคะ แล้วก็ มี เชิญอาจารย์เข้ามาบรรยาย ในหน่วยที่ยากนี้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยที่ 2 ก็จะพูดถึงระดับกลยุทธ์และการกำหนดจุดมุ่งหมายขององค์กรนะคะ ส่วนหน่วยที่3เนี่ยก็จะมีสื่อที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการจัดทำกลยุทธ์และการควบคุมกลยุทธ์ และหน่วยที่ 4 ก็จะพูดถึงหลักการและเทคนิคการวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ หน่วยที่ 5 เป็นการกำหนดและการเลือกกลยุทธ์ในระดับองค์กรในการบริหารโรงพยาบาลว่านักศึกษาจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ หน่วยที่ 6 ก็จะเป็นกลยุทธ์ระดับธุรกิจในการบริหารโรงพยาบาล ซึ่งก็จะมีเทคนิคในแง่ที่ ในคนที่ประกอบการทาง โรงพยาบาลที่เอกชนต่างๆนะคะ ส่วนหน่วยที่ 7 จะเป็นกลยุทธ์ของการจัดการด้านลูกค้า หน่วยที่ 8 เป็นกลยุทธ์การบริหารการเงินการคลัง ภาคบริการสุขภาพ หน่วยที่ 9 เป็นกลยุทธ์ด้านการดำเนินการภายใน หน่วยที่ 14 เป็นการจัดการเชิงกลยุทธ์ที่ดีในการบริหารโรงพยาบาลเอกชนในระดับนานาชาติในประเทศไทยนะคะ หน่วยที่ 15 จะพูดถึงการจัดการเชิงกลยุทธ์ โรงพยาบาลในประเทศและต่างประเทศนะคะ สื่อการศึกษานะคะ หนึ่งชุดวิชาก็คือชุดวิชา 58708 เนี่ยก็จะประกอบเป็นชุดวิชาประกอบไปด้วย 6 หน่วยกิต มีทั้งหมด 15 หน่วย มีประมวลสาระชุดวิชา แล้วก็มีแนวการศึกษาของชุดวิชา ซึ่งนักศึกษาก็จะได้รับแจกไปนะคะ และแผนกิจกรรมรวมทั้ง e-learning แล้วก็ ตัว Microsoft Teams ซึ่งทั้ง e-learning แล้วก็ Microsoft Teams เนี่ยนักศึกษาก็ จะต้องเข้าให้ถนัดนะคะ เพราะว่านักศึกษาจำเป็นต้องใช้โปรแกรมทั้ง 2 โปรแกรมเพื่อใช้ในการเรียนการสอนของชุดวิชา 58708 นี้นะคะ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการสัมมนาเสริม 1 ครั้ง สัมมนาเสริม 1 ครั้ง 2 วันนะคะ ผ่านระบบ Microsoft Teams แล้วก็ เมื่อเปิดเทอมก็ประมาณ 10 15 กันยา นักศึกษาก็จะต้องเข้าไปเรียน ด้วยตนเองผ่านระบบ e-learning ซึ่งตัวเนี้ยนักศึกษาก็จะได้รับ การเทรนนิ่งตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะ ตัวสัมมนาเสริมก็เป็นกิจกรรมค่อนข้างบังคับ แล้วก็มีคะแนนเก็บให้นักศึกษาก็คือกิจกรรมที่ อาจารย์ได้ให้ในตัวแผนกิจกรรม นักศึกษาก็จะมีคะแนนเก็บประกอบนะคะ แล้วก็ นักศึกษาต้องทำกิจกรรมตามที่กำหนดในแผนกิจกรรมทั้งระหว่างเรียนแล้วก็ ในช่วงสัมมนาด้วยนะคะ นักศึกษาต้องเข้าใจนิดนึงว่าการสัมมนาเสริมเนี่ยเป็นลักษณะของให้นักศึกษาเข้ามาร่วม ทำกิจกรรมแล้วก็มีการอภิปรายร่วมกันไม่ใช่ลักษณะการบรรยายเพราะว่าบางทีนักศึกษาจะเข้าใจผิดคิดว่าเวลาเรามีการสัมมนาเสริมเนี่ยจะเป็นลักษณะที่อาจารย์จะต้องมาบรรยายส่วนใหญ่และเนื่องจากเป็นลักษณะการเรียนการสอนแบบทางไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ สอนผ่านโดยให้นักศึกษาทำกิจกรรมและมาอภิปรายร่วมกัน เพราะฉะนั้น เมื่อนักศึกษาได้ รับแอสไซน์ว่าจะต้อง ทำกิจกรรมอะไรนักศึกษาก็จะต้องทำกิจกรรมตามที่กำหนดและมานำเสนอกิจกรรมและร่วมอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างเพื่อนกับอาจารย์ด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือนักศึกษาต้องศึกษารายละเอียดจากแผนกิจกรรมการศึกษาซึ่งในแผนกิจกรรมการศึกษาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยมีปฏิทินการศึกษาว่า นักศึกษาต้องเข้าสู่การเรียนการสอนในระบบ e-learning ตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่แล้วก็มี ช่วงเวลาไหนที่นักศึกษาต้องส่งงาน รวมทั้งมีตารางการสัมมนาว่าสัมมนาเนี่ย จะเกิดขึ้นในช่วง วันที่เท่าไหร่ของเดือนในช่วงของการสัมมนานะคะ รวมทั้งงานที่นักศึกษาต้องจัดทำส่งพร้อมกำหนดส่งซึ่งอันนี้นักศึกษาจำเป็นต้องศึกษาแผนกิจกรรมการศึกษาให้ดีนะคะ สิ่งที่นักศึกษาต้องอย่าลืมก็คือการจัดส่งงานให้อาจารย์ประจำกลุ่มตามกำหนดที่ส่งตามวันและวิธีที่ระบุ เนื่องจาก บางทีเนี่ยเราก็จะแบ่งกลุ่มนักศึกษาออกเป็น1กลุ่มบ้าง2กลุ่มบ้างนะคะแล้วก็จะมีอาจารย์ประจำกลุ่มให้นักศึกษาเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องจดจำว่านักศึกษาอยู่กลุ่มไหนแล้วก็ นักศึกษาต้องส่งงาน ลำดับที่เท่าไหร่ให้กับอาจารย์ประจำกลุ่มตามวันที่ที่ระบุในแผนกิจกรรมการศึกษานะคะ กิจกรรมหลักๆของ ชุดวิชานี้ ก็จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นงาน งานชิ้นแรกหรือว่างานชิ้นที่1เนี่ยก็จะเป็น อาจารย์ก็จะมีบทความต่างประเทศให้นักศึกษาเท่าจำนวนนักศึกษาเลยซึ่งนักศึกษาก็จะได้รับแอสไซน์ต่อ1บทความ เมื่อนักศึกษาได้รับแอสไซน์ว่านักศึกษาต้องรับผิดชอบบทความไหนให้นักศึกษาแปลและเรียบเรียง แล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์บทความให้ความคิดเห็นต่อบทความการนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ซึ่งงานชิ้นที่1เนี่ยนักศึกษาต้อง ส่งเข้ามาในระบบ e-learning นะคะ กิจกรรมงานชิ้นที่ 2 จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนบทความเกี่ยวกับการจัดการเชิงกลยุทธ์ตามหัวข้อที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งอันนี้ ก็จะเป็นงานเดี่ยวนะคะ นักศึกษาจะได้รับ มอบหมายว่า นักศึกษาจะต้องเขียนบทความเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องอะไร เมื่อนักศึกษาได้รับมอบหมายให้นักศึกษาเขียนบทความพร้อมวิเคราะห์ในประเด็นที่ได้รับมอบหมาย โดยที่นักศึกษาจะต้องมีแหล่งอ้างอิงในเนื้อหาท้ายบทความ รูปแบบการอ้างอิงจะเป็นแบบ APA เวอร์ชัน6 นะคะ ไม่น้อยกว่า 5 รายการ จัดทำตามรายงานตามแบบฟอร์ม คือหมายความว่าเราจะมี แบบฟอร์มให้นักศึกษาว่านักศึกษาจะต้อง เขียนหัวข้อในรูปแบบเหมือนหน้าปกงานเนี่ยเขียนอะไรบ้าง แล้วรวมทั้งนักศึกษาหลังจากที่ทำรายงานชิ้นที่ 2 เสร็จ นักศึกษาก็แนบแล้วก็ส่งมาในระบบ Microsoft Teams นะคะจำนวนไม่เกิน 30 หน้าค่ะ ทีนี้กิจกรรมงานชิ้นที่ 3 จะเป็นการฝึกปฏิบัติการจัดทำแผนกลยุทธ์จากข้อมูลสถานการณ์จำลองการจัดทำแผนกลยุทธ์ 5 ปี ซึ่งอันเนี้ย ก็จะเป็นงานกลุ่ม หมายความว่าถ้านักศึกษาอยู่กลุ่มหนึ่ง ซึ่งมี ประมาณ 12 คน นักศึกษาก็อาจจะแบ่ง กลุ่ม แล้วก็หรือว่าอาจารย์จะเป็นคนแบ่งกลุ่มให้นักศึกษา หลังจากที่นักศึกษารู้ว่ากลุ่มอยู่กลุ่มอะไรแล้วให้นักศึกษาเนี่ยศึกษาเนื้อหาสาระในประมวลสาระชุดวิชาและเอกสารประกอบที่แนะนำให้นักศึกษาจากแหล่งต่างๆในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนกลยุทธ์ กระบวนการวางแผนกลยุทธ์และการดำเนินการในแต่ละขั้นตอนนะคะ นักศึกษาในกลุ่ม ร่วมกันจัดทำแผนกลยุทธ์ 5 ปี ตามสถานการณ์จำลองซึ่งนักศึกษาก็ดูในภาคผนวกกนะคะ ให้ส่งข้อมูลอาจารย์ประจำกลุ่มว่ามีการแบ่งงานกันอย่างไร และให้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นผ่านระบบ e-learning ส่งงานที่สมบูรณ์ให้อาจารย์ประจำกลุ่ม ผ่านระบบ e-learning นะคะ แล้วก็ส่ง เข้าระบบ e-learning โดยมีรายละเอียดดังนี้ ต้องมีชื่อเรื่องก็คือ บทนำให้นำเสนอหลักการที่เกี่ยวข้องกับแผนกลยุทธ์ที่จัดทำ ส่วนเนื้อหาหลักก็ให้อธิบายวิธีการขั้นตอนและผลการดำเนินการที่กลุ่มจัดทำมานะคะ ซึ่งในรายละเอียดก็จะมีว่ากำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ การทบทวนวิเคราะห์ปัจจัยทางยุทธศาสตร์ การวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ แล้วก็การกำหนดกลยุทธ์เป้าประสงค์ ประเด็นยุทธศาสตร์ และกลยุทธ์ด้านสุขภาพ และแนวทางการนำกลยุทธ์ไปสู่การปฏิบัตินะคะ ทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นสรุปภาพคร่าวๆว่ากิจกรรมทั้ง 3 ชิ้นของนักศึกษาเนี่ย นักศึกษาจะต้องส่งงานในระบบอะไรบ้างนะคะ ที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วเนาะส่งรายงานชิ้นที่ 1 ก็ทัวร์แปลบทความต่างประเทศ ให้ส่งในระบบ e-learning นะคะ ส่วน ส่งรายงานชิ้นที่ 2 ซึ่งเป็นงานเดี่ยว อันนี้นักศึกษาจะต้อง มานำเสนอในระบบ Microsoft Teams นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นงานเดี่ยวนะคะ ส่วนรายงานชิ้นที่ 3 อันนี้เป็นงานกลุ่มส่งในระบบ e-learning สัมมนาเสริมครั้งที่ 1 นักศึกษาต้องส่งงานชิ้นที่ 2 รวมทั้งบทความและมีการนำเสนอ เพราะฉะนั้นนักศึกษาอย่าลืมเตรียม PowerPoint ในการนำเสนอด้วยนะคะ แล้วก็นักศึกษาก็จะต้องดูว่าวันสอบไล่ประจำภาคการศึกษาเนี่ยตรงกับ วันที่เท่าไหร่ ซึ่ง วันสอบไล่เนี่ยอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างได้ เพราะฉะนั้นก็อยากให้นักศึกษาตรวจ เช็คว่าสอบไล่ประจำภาคการศึกษา ในวันที่เท่าไหร่นะคะ ส่วนการประมวลผลการศึกษานะคะ คะแนนทั้งหมดเนี่ยก็คือ100คะแนนนะคะ สัมมนาเสริมผ่าน Microsoft Teams เนี่ย พูดง่ายๆก็คือร้อยละ20 หรือว่าประมาณ 20 คะแนนนะคะ ส่วนกิจกรรม e-learning ก็ งานชิ้นที่ 1 กับชิ้นที่ 3 ก็ประมาณร้อยละ20 รวมแล้วคะแนนเก็บทั้งหมดของนักศึกษาในกิจกรรม ชิ้นที่ 1 ถึงชิ้นที่ 3 ก็ประมาณร้อยละ40 นะคะ ซึ่งนักศึกษาต้องไปสอบไล่ อีกประมาณร้อยละ60 นะคะ ชุดวิชา 58708 การจัดการเชิงกลยุทธ์ในการบริหารโรงพยาบาล เนื่องจากเป็นชุดวิชาที่นักศึกษาต้อง เข้ามาเรียนเป็นชุดวิชาแรก เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้นักศึกษาเนี่ยศึกษาตัวประมวลสาระพร้อมแนวการศึกษา และตัวแผนกิจกรรมให้ดีนะคะ เพราะว่า นักศึกษาจะต้องส่งงาน แล้วก็รวมทั้งมี กิจกรรมทั้ง 3 ชิ้นที่นักศึกษาจำเป็นจะต้องส่ง แล้วก็ ส่งให้ได้ตามกำหนด เพราะว่าเป็นคะแนนที่นักศึกษาจะได้นะคะ รวมทั้ง ใน ระหว่างอาทิตย์ต่างๆเนี่ยซึ่งในแผนกิจกรรมเนี่ย อาจารย์ก็ได้กำหนดรายละเอียดลงไปว่านักศึกษาจะต้องทำ Pre Post Test ก่อน รวมทั้งฝึกในการถามตอบกิจกรรมที่อยู่ในประมวลสาระพร้อมทั้งแนวการศึกษานะคะ เมื่อนักศึกษาทำตามขั้นตอนที่อาจารย์ได้วางแผนให้นักศึกษาได้ศึกษาด้วยตนเอง และ อยากจะฝากนักศึกษาว่านักศึกษาจำเป็นต้องมีวินัยในการเรียน ในระดับบัณฑิตศึกษานะคะ ก็เชื่อว่านักศึกษาจะประสบความสำเร็จในการเรียนของชุดวิชา 58708 นะคะ ก็ขออำนวยพรให้นักศึกษาโชคดีใน การเรียนชุดวิชา 58708 นะคะ สวัสดีค่ะ